สวัสดีนะคะทุกคน เป็นยังไงห่างหายกันไปหลายวันเนาะ พอดีช่วงนี้ก็จะแบบ งานเยอะนิดนึงนะคะ เพิ่งจะมีเวลาว่างเนาะ วันนี้มีคลิป Pick a Deck นะคะ มาให้เล่นกันนะ สนุกสนุกนะก่อนนอนนะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ้นปีแล้วเนาะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ คุณจะมีแฟนไหม ก็ มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 กองนะคะ วันนี้นะ อันนี้กองที่1นะคะ กองที่2 แล้วก็กองที่3 ก็ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงตัวเองนะว่าแบบใกล้จะสิ้นปีแล้วเนี่ย คุณจะมีแฟนไหมนะ ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะคะสำหรับ คนที่เลือกกองที่1นะ ก็คือกองนี้ คิดว่าน่าจะทำ สมาธิกันได้เรียบร้อยเนาะ เราไปเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ ก็คือกองนี้ โอเค เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะว่า อยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกัน มีราศีเมษนะคะ ราศีมังกร ราศีกันนะ ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีมีนนะ มีเมษ มีเมษนะคะ มีมังกรนะ มีกัน มีสิงห์ แล้วก็มีราศีมีนนะคะ มีเลข 22 24 เลข 6 เลข 18 เลข 19 นะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณ หรือคนที่เขาจะเข้ามาชอบได้หมดเลยเนาะ ขอดูพลังงานตัวตนนะคะของ คนที่เลือกกองที่1นิดนึงนะว่าแบบ พลังงานตัวตนของคุณเป็นยังไงเนาะไพ่ขึ้นมาก็แบบ no เลยนะคะ คนที่เลือกกองเนี้ยในบางคนน่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างปิดตัวเองก็ได้นะคะเลยทำให้แบบคุณโสดเนาะคืออาจจะมีคนเข้ามาหาคุณเข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณก็ได้เนาะแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะปฏิเสธทุกคนที่เข้ามาก็ได้หรือในบางคนเป็นคนที่แบบค่อนข้างมีกำแพงอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะบางคนน่ะคือคุณอาจจะมีความรู้สึกเนาะว่าคนที่เขาเข้ามาหาคุณน่ะเข้ามาในแง่ของลักษณะเรื่องของผลประโยชน์หรือเปล่าคือตัวคุณในบางคนที่เลือกกองเนี้ยเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนเก่งหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะแบบนี้ก็ได้เนาะเลยทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่เข้าหาคุณหรือว่าคนที่เข้ามาหาคุณน่ะอาจจะแบบ หวังแค่เรื่องเงินของคุณหรือเปล่าหวังแค่เรื่องแบบผลประโยชน์จากคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้คุณแบบไม่กล้าเปิดใจให้ใครก็ได้นะคะแล้วก็ในบางคนคือคุณอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์แบบ distance relationship เนาะคืออาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่เป็นระยะไกลมาก่อนก็ได้นะหรือบางคนอาจจะเคยคบกับต่างชาติหรือว่าคบกับคนที่อยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ มันมีปัญหาแล้วทำให้คุณแบบเลือกที่จะเป็นโสดได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะมาดูกันว่าแล้ว สิ้นปีนี้คุณจะมีแฟนไหมนะสำหรับ คนที่เลือกกองที่1นะคะขออนุญาตดูนะว่าสิ้นปีนี้ คนที่เลือกกองแรก คุณ จะมีแฟนไหมสิ้นปีนี้คนที่เลือกกองนี้คุณจะมีแฟนไหมคะ ขอดูหน่อยนะ ให้ขึ้นมาก็เดทเลยเนาะ โอเค คนที่เลือกกองนี้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบที่คุณมีแฟนนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้แอนต้องบอกไว้ก่อนบางคนมีราศีพิจิกขึ้นมาตรงนี้นะคะบางคนเป็นลักษณะของคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านการหย่าร้างมาหรือเป็นคนที่แบบ จบความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะเพราะไพ่มันขึ้นแบบเป็นไพ่เดทเนาะบางคนอาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายเป็นแพทย์พยาบาลผู้ช่วยเหลือคนนักจิตวิทยาหรือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าไงธุรกิจร้านอาหารก็ได้เนาะคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความอบอุ่นนะคะเป็นคนน่ารักใจดีนะเป็นคนสายเปย์เป็นคนนิ่งมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะแล้วก็ค่อนข้าง friendly นะเข้ากับคนง่ายโดยตัวตนของคุณนะคะตรงนี้นะ มีไพ่ Strength ขึ้นมาด้วยนะคะจริงๆมีราศีพิจิกราศีสิงห์นะขึ้นมาตรงนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ คือถามว่ากองเนี้ย คือคุณน่ะจะมีแฟนไหมแอนต้องบอกก่อนไม่ได้มีแฟนนะคะคือคุณจะยังไม่มีแฟนเนาะ แต่ว่าอาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงสิ้นปีนี้ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะเพราะไพ่มันขึ้น Knight ถ้วยกับ Strength นะคะอาจจะมีคนเก่าๆเขาอาจจะเข้ามาหาคุณเข้ามาจีบเข้ามาอ่อยหรือว่า เข้ามาหว่านเสน่ห์คุณได้นะคะในสิ้นปีนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะเพราะว่าคือถ้าคุณมีคนเก่าๆนะมันมีโอกาสที่อาจจะมีคนเก่าๆเหล่านี้อาจจะทักมาหาคุณชวนคุณไปกินข้าวชวนคุณไปดริงก์หรืออะไรแบบเนี้ยได้เนาะมันเป็นลักษณะที่อาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนมาหาคุณตรงนี้ซึ่งในบางคนน่ะ คุณอาจจะมีกำแพงไปแล้วกับคนเก่าคนนี้ที่เขาจะวนกลับมานะคะตรงนี้เนาะมันเลยทำให้คุณอาจจะค่อนข้างคิดเยอะคิดมากกับการที่คนคนนี้เขาวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้มันเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะว่าคุณอาจจะค่อนข้างตกใจกับการที่แบบอยู่ๆเขาอาจจะทักมาโดยที่ ก่อนหน้านั้นคือคุณกับเขาอาจจะห่างกันไปแล้วหรืออะไรใดๆก็ตามเนาะตรงนี้นะมันเลยทำให้คุณแบบ คิดเยอะนิดนึงว่าแบบเอ๊ะทำไมเขาถึงแบบทักมาหาคุณเขาจะกลับมาหาคุณหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้ได้มันเป็นฟีลนี้นะคะที่คุณอาจจะรู้สึกเนาะกับในบางคนถ้าเกิดคนที่เลือกกองนี้คือคุณไม่มีคนเก่าเลยประมาณเนี้ย ก็อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะซึ่งคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีความน่ารักผิวขาวเนาะ ค่อนข้างพูดจาเพราะนะคะเป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์แล้วก็อาจจะมีความเจ้าชู้หน่อยๆประมาณนี้อาจจะเข้ามาจีบหรือว่าเข้ามาคุยกับคุณ นะคะ ซึ่งเขาจะเป็นคนที่มีความต่างจากคุณมากๆ ตรงนี้คืออาจจะเป็นแบบ ไลฟ์สไตล์เชื้อชาติศาสนาภาษา อายุ หรือว่าหน้าที่ตำแหน่งการงานรวมไปถึงการศึกษาบางอย่างที่มันอาจจะต่างกันมากๆก็ได้นะ ก็เลยทำให้คุณอาจจะมีความ ลังเลไม่แน่ใจกับคนคนนี้นะคะ ในการที่ที่เขาเข้ามาแล้วคุณจะพูดคุยด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งสำหรับคนที่เลือกกองนี้แอนต้องบอกเลยว่าคุณน่ะจะไม่ได้เหงา คือคุณจะมีคนเข้ามานะก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ๆเลยก็ตามตรงนี้ที่เข้ามาเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่อาจจะตกอยู่ในสภาวะที่ เลือกไม่ได้ คือบางคนนะมีทั้งคนเก่าคนใหม่วนเข้ามาเลยนะคะ คือคนเก่าก็วนเข้ามา แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งอาจจะค่อนข้างถูกใจคุณทั้งคู่ประมาณนี้ คนเก่าคุณก็อาจจะคิดถึงผูกพันอยู่ด้วยเหมือนกัน ส่วนคนใหม่ก็โอเค ก็น่ารักดีอะไรเงี้ย เลยทำให้คุณจะอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างลำบากใจนะคะ ว่า จะเลือกคนไหนดี จะคุยกับคนไหนดีประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ ซึ่ง คนที่เข้ามาทั้งคู่อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ ก็เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งสองคน เนาะ ซึ่งบอกเลยคนที่เลือกกองเนี้ยคุณจะแบบจะมีเสน่ห์มากๆนะคะ ในสิ้นปีนี้ แต่ว่า ยังไม่มีแฟนนะ แต่มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูพลังงานความรักของคุณนิดนึงนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงแบบสิ้นปีนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ จะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันนิดหนึ่งแป๊บหนึ่ง สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูพลังงานความรักของคุณนิดนึงละกันว่าแบบ เป็นยังไงนะคะ เนี่ยจริงๆบางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณแบบเคยมีการห่างกันไปแล้วอะไรเงี้ยกลับมาเนาะซึ่งมันจะเป็นจังหวะที่คุณจะค่อนข้างแบบมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดมากๆนะคะกับคนต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่เองก็แบบก็ตามที่เข้ามาซึ่งความสัมพันธ์ทั้งหมดอะที่เข้ามามันจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีความไม่เท่าเทียมกันนะคะในความรู้สึกเนาะคือคุณอาจจะรู้สึกกับเขามากก็ได้นะกับคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าหรือคนเหล่านั้นเขาอาจจะรู้สึกกับคุณมากกว่าที่คุณรู้สึกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่บอกเลยว่าคุณจะแบบค่อนข้างดึงดูดมากๆเนาะให้คนเก่าๆที่ห่างกันไปแล้วกลับมากับบางคนแบบคนใหม่ๆด้วยที่เข้ามาตรงนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะก็ยังไม่มีแฟนนะคะแต่มีคนเข้ามาแน่นอนนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1เราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เนาะก็คือกองนี้นะคะโอเคมาดูกันว่าสิ้นปีนี้จะมีแฟนไหมนะ สำหรับ คนที่เลือกกองที่2นะคะเดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะไม่คุณก็คนที่จะเข้ามานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะสำหรับคนที่เลือกกองที่2มาดูกัน มีราศีมังกรนะคะ เมถุน กรกฎนะคะ ธนู ธนูซ้ำขออีกใบหนึ่งนะคะ ราศีพิจิกเนาะ มีมังกรนะคะเมถุนนะ กรกฎ ธนู แล้วก็พิจิกนะคะ มีเลข10เลข3เลข4เลข25เลข9เลข8นะคะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่ คุณ หรือ คนที่ เขาจะเข้ามาชอบได้เนาะ ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของคนที่เลือกกองที่2นิดนึงนะคะ ว่าพลังงานตัวตนของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ คือคนที่เลือกกองเนี้ยแอนมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างอดทนรอได้นะคะ ไม่รีบในเรื่องของความรักนะ บางคนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านการหย่าร้างมาได้นะคะ ตรงนี้บางคนแบบอาจจะเป็นคนที่มีลูกแล้วก็ได้นะคะ ที่เข้ามาดูตรงนี้เนาะ ซึ่งตัวคุณเองแอนมองว่าไม่รีบนะคะ ในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์นะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณค่อนข้างใช้เวลากับตัวเองนะคะ กับคนรอบข้าง บางคนที่มีลูกแล้วคุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับลูกของตัวเองนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ หรือช่วงนี้อาจจะมีใครในชีวิตคุณที่กำลังตั้งครรภ์ก็ได้นะ ก็ลองไปดูนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะ แอนมองว่าคนที่เลือกกองเนี้ย คือคุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะคะ กว่าที่คุณจะมีแฟนอาจจะ take time นะ ประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า2เดือนนะคะ แล้วสิ่งดีๆ หรือคนดีๆ ที่คุณรอ หรืออาจจะเป็นลักษณะคนที่คุณหวังไว้ว่าอยากจะเจอคนแบบนี้ เขาถึงจะเข้ามา สำหรับคนที่เลือกกองนี้ แอนมองว่าถ้าแค่ดูตามนี้นะคะ ภายในสิ้นปีนี้อาจจะยังไม่มีแฟนเนาะ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะต้องใช้เวลานะคะ ซึ่ง ไพ่อะบอกว่าคือให้เวลากับมันเถอะ สิ่งดีๆ คนดีๆ หรือว่า มันเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ที่เขาจะมอบมันให้กับคุณน่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเนาะ ให้คุณปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสถานการณ์นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ มันเป็นอะไรที่แอนมองว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้รีบนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็กำลังจะดลบันดาลคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่พร้อม คนที่ถูกใจคุณมาแน่นอนนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ อาจจะใช้ระยะเวลาเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ ขึ้นว่ามันเป็นไพ่แบบ just a few more เนาะ ก็อาจจะแบบเดือน2เดือนเนี้ย เดี๋ยวก็จะมีมาแน่นอนนะคะสำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งคนที่เลือกกองนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่ไม่รีบในเรื่องของความรักนะคะตัวคุณเองนะ แล้วก็ต่อให้มีคนเข้ามาถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่อ่ะคุณจะไม่เป็นคนที่แบบคุยเผื่อเลือกอ่ะคุณจะแบบปฏิเสธเลยว่าแบบโอ้ไม่เอาไม่คุยนะคะประมาณนี้นะมาดูกันนะคะว่าสิ้นปีนี้คนที่เลือกกองที่2คุณจะมีแฟนไหมมาดูกัน สิ้นปีนี้นะคะคนที่เลือกกองที่2นะคุณจะมีแฟนไหมมาดูกัน คือแอนมองว่าคนที่เลือกกองเนี้ยคุณอะรอคอยคู่อยู่นะคะคู่ที่เป็นแบบคู่แท้พรหมลิขิตคู่ที่เป็นคนที่ใช่ของคุณจริงๆนะคะตรงนี้นะ ที่ขึ้นมานะคะบางคนอะถ้าคุณมีแฟนเก่าอะก็มีโอกาสนะที่อาจจะเป็นคนเก่าๆอะที่คุณกับเขาแบบมีการห่างกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลับเข้ามาได้นะคะตรงนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะมันเป็นลักษณะประมาณนี้ที่อาจจะกลับเข้ามาแต่ตัวคุณเองค่อนข้างบล็อกก็คือไม่เอานะคะอาจจะปฏิเสธคือไม่เอาแล้วเพราะคุณน่ะรู้สึกว่าคุณน่ะมีคู่ของคุณอยู่มีคู่ที่เขาแบบค่อนข้างเหมาะสมกับคุณอยู่แล้วคุณรอได้คุณไม่รีบนะคะนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะซึ่งคนที่เลือกกองเนี้ยแอนมองว่า ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักนะคะแล้วคุณน่ะ คือคนที่เลือกกองเนี้ยแอนมองว่าคุณมีเซนส์คุณรู้ว่าคุณน่ะมีคู่แล้วคู่ของคุณเป็นใคร ด้วยนะคะมันก็เลยทำให้คุณน่ะ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณไม่เอาคุณตัดทิ้งใครก็ตามที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่า คนคนนี้ เขามาเล่นๆไม่ได้จริงจังคือคุณไม่เอาคุณค่อนข้างใช้ความคิดตรรกะเหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้และแอนมองว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจริงจังซีเรียสใน relationship มากคือต้องการใครก็ได้สักคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วแบบ commitment คบกันไม่ได้มาแบบ มาแค่คุยขำๆแล้วเลิกอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะนะซึ่งมีโอกาสนะถ้าในบางคนคุณเคยมีคนรักเก่ามีแฟนเก่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้ในความสัมพันธ์ที่แบบคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันอีกครั้งหนึ่งได้ตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาเนาะแต่ถามว่าแบบจะคบเป็นแฟนจริงจังเลยไหมคือยังนะคะส่วนในอีกกรณีนึงเนาะคือถ้าเกิดว่า คนที่เลือกกองนี้จริงๆคุณมีคู่อยู่นะคะซึ่งยังไม่ใช่เวลานี้ที่คุณจะได้เจอนะซึ่งคู่ของคุณน่ะบอกเลยว่าอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีพฤษภได้นะคะอันที่1เนาะหรือเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างมีความเป็นแม่สูงเป็นคนที่มีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักอบอุ่นใจดีมากๆนะคะในบางคนอาจจะมีอายุต่างจากคุณก็ได้แล้วคนนี้เป็นคนไกลนะคะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะมีระยะห่างจากคุณ ได้นะคะ ตรงนี้นะที่เขากำลังจะเข้ามาแต่ไม่ใช่ช่วงจังหวะสิ้นปีนี้นะคะ ซึ่งคุณอาจจะต้องรอคอยเนาะซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ที่ในบางคนคุณอาจจะได้เจอกันกับเขาผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ตรงนี้นะคะนะหรือเจอกันผ่านเรื่องงานได้นะคะนะแต่ว่าคุณทั้งคู่จะมีระยะทางเข้ามาแน่นอนคือจะไม่ได้เป็นคนที่อยู่ใกล้กัน ซึ่งคนที่เลือกกองนี้บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีคู่นะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะตรงนี้แล้วคู่คุณนะค่อนข้างมีความเพียบพร้อมหลาย ๆ อย่าง ถ้าคุณเจอแล้วอ่ะคุณจะรู้สึกคุ้นเคย คุณจะรู้สึกว่าคุณเคยเจอคนคนนี้มาก่อน มันจะมีความอบอุ่น มันจะมีการเข้ากันมาก ๆ นะคะ ระหว่างคุณทั้งคู่เนาะ มันจะเป็นความรักที่คุณทั้งคู่จะค่อนข้างเห็นอกเห็นใจกันนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ซึ่งแอนมองว่าการที่คุณจะได้เจอคู่ที่แท้จริงอะสำหรับคนที่เลือกกองที่2อะมันเป็นอะไรที่ตัวคุณเองอะ รอได้จริงๆ เหมือน3ใบแรกที่ขึ้นมานะคะ แล้วคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ เข้ามาแล้วเติมเต็มให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองนี้คุณไม่รีบ คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคง ใครก็ตามที่เข้ามาแล้วไม่มั่นคง หรือเข้ามาไม่จริงจัง คุณจะไม่เอาเด็ดขาดเนาะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองนี้แอนมองว่าภายในสิ้นปีนี้คุณจะยังไม่มีแฟนนะคะ แต่ว่าอีก2เดือนข้างหน้าคุณจะมีคนเข้ามา แล้วคนคนนี้เขามีโอกาสที่เป็นคู่ของคุณด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ เพราะว่าไพ่มันขึ้น2ถ้วย Judgment คือคนที่เลือกกองเนี้ยคุณรอคอยคู่ที่เป็นคู่แท้ที่เป็นคนที่ใช่ของคุณอยู่นะคะนะซึ่งคุณก็ ไม่ได้รีบจริงๆสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ซึ่ง คือแอนมีความรู้สึกว่าคนที่เลือกกองเนี้ยคุณรู้ด้วยนะว่าแบบ ว่าคุณมีตรงนี้นะคะโอเคมาดูกันเนาะว่าไพ่นางฟ้านะคะมีคำแนะนำอะไรเนาะให้กับ คนที่เลือก กองที่2นะคะ มาดูกัน เนี่ยไพ่บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์และคุณเป็นคนที่น่ารักคุณเหมาะสมนะคะในการที่คุณจะได้เจอความรักที่ดีนะบางคนมันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอาจจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเอง healing เยียวยาจิตใจตัวเองหากใครที่มาดูกองนี้แล้วคุณแบบเคยผ่านประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาก่อนเคยเจอคนไม่ดีเคยผ่านความยากลำบากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้มันจะเป็นสิ้นปีที่คุณจะมีการเยียวยาดูแลตัวเองอยู่กับครอบครัวนะคะครอบครัวคุณจะเป็นที่ที่ดีมากๆเลยให้คุณได้เยียวยาตรงนี้นะคะแล้วคุณจะรู้นะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีขนาดไหนคุณเป็นคนที่น่ารักขนาดไหนแล้วคุณน่ะเหมาะสมกับคนแบบไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะบอกเลยแต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ซึ่ง คู่ของคุณน่ะมีแน่นอนอีกไม่นานคุณกำลังจะเจอ <laughs> นะคะโอเคเราไปต่อกันนะสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะก็คือกองนี้นะว่า สิ้นปีนี้คนที่เลือกกองนี้คุณจะมีแฟนไหมมาดูกัน เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็คนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณเนาะภายในสิ้นปีนี้นะคะ ว่าอยู่ราศีอะไรบ้างเนาะมีราศีพฤษภนะคะ พฤษภตุล ราศีมังกร ราศีมีน แล้วก็ราศีกันนะคะ มีพฤษภตุลมังกร มีน แล้วก็กันนะคะ มีเลข2เลข21เลข24เลข12เลข6นะคะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย มาดูกันนะคะว่าคนที่เลือกกองที่3นะ ขอพลังงานตัวตนของคุณนิดนึงนะสำหรับ คนที่เลือกกองที่3นะคะ โห คนที่เลือกกองนี้แอนมองว่าตัวคุณเอง โห ว้าว คนที่เลือกกองเนี้ย คือคุณน่ะ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ บอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าใครก็ตาม ที่ เขาไม่สนใจคุณ หรือคุณเลิกกับใครมา มันเป็นเหตุผลเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขากำลังคัดสรรให้กับคุณอยู่นะ คือคัดสรรคนที่ดีให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่คุณแบบต้องเลิก ทำให้คุณเสียใจ คุณจำไว้เลยนะว่าคนเหล่านั้นที่คุณสูญเสียไปอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่คนเหล่านั้นออกจากชีวิตคุณไปนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเนาะ ขอให้คุณ หากคุณต้องการคนแบบไหน ให้คุณบอกกับจักรวาลนะคะ หรือบางคนอาจจะเขียนลงไดอารี่ก็ได้นะว่าคุณต้องการคนแบบนี้เข้ามาในชีวิต แล้วสิ่งนั้นที่คุณอาจจะ manifest หรือ สิ่งเหล่านั้นที่คุณอาจจะจดบันทึกไว้ คนเหล่านั้นที่คุณแบบต้องการจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณจะดึงดูดคนในแบบที่คุณต้องการเข้ามา คนที่เป็นคนที่ดี คนที่จะไม่เข้ามาทำให้คุณต้องแบบ ร้องไห้เสียใจอะไรประมาณเนี้ย เข้ามานะคะ และแอนมองว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้าง ดึงดูดนะ ต่อเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันด้วยนะคะ คือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มากๆเลยนะ บอกเลยแต่บอกเลยว่าตัวคุณเองอะ เป็นอะไรที่ <coughs> ค่อนข้าง มีเซนส์ดี แล้วก็ชีวิตคุณน่ะ เวลาถ้ามีใครที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตอะ จะโดนผลักออกนะคะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ โอเค บางคนช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบศึกษาหรือว่าสนใจในเรื่องของการ manifest การ ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ อะไรประมาณนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบสนใจเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ หรือในบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ หรืออาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีการไปไหว้พระขอพรนั่งสมาธิสวดมนต์เพิ่มขึ้นด้วยก็ได้นะ มาดูกันว่าสิ้นปีนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่3นะ <laughs> คุณจะมีแฟนไหมเนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ สิ้นปีนี้คุณจะมีแฟนไหมสำหรับคนที่เลือกกองที่3มาดูกัน คือคนที่เลือกกองเนี้ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอะจะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองคุณจะค่อนข้างแบบมีการวางแผนมีการจัดระเบียบระบบชีวิตของตัวเองมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ ถามว่าสิ้นปีนี้เนี่ยคุณจะมีแฟนไหมเอาเป็นว่าจะมีคนเข้ามามากกว่านะคะซึ่งคนเนี้ยจะเป็นคนที่ผิวขาวหน้าตาดี มีเสน่ห์ พูดจาเพราะ แต่งตัวดีนะคะ เป็นแบบ พิมพ์นิยมอะหรือว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ popular มีใครชอบเขาเยอะนะคะ เป็นสาย drink สายปาร์ตี้ชิลๆ เป็นคนชิลๆ ง่ายๆ สบายๆ นะคะ แล้วก็คนนี้เป็นคนไกล อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาเลยก็ได้แบบเป็นคนที่ชีวิตเดินทางอยู่ตลอดก็ได้นะคะ หรือว่าเขาเป็นคนที่มีความต่างจากคุณหลายๆอย่างก็ได้เนาะ แต่บอกเลยคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ ไปนู่นมานี่ตลอด เป็นคนที่แต่งตัวดีรูปร่างดีนะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่บางคนอาจจะชอบออกกำลังกายขับรถเร็วนะ อาจจะทำอาชีพเป็นแอร์สจ๊วตได้ หรือทำอาชีพเกี่ยวกับวิศวกร ขนส่ง เครื่องยนต์นะคะ เป็นช่างอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ ซึ่งคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันกับคุณ อาจจะมีระยะห่าง บางคนแบบเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบคนต่างจังหวัดเลยก็ได้นะคะ ที่เขาแบบ เข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณนะคะ ตรงนี้นะ คุณได้เจอกับเขาตรงนี้ที่แอนเห็นอะผ่านทางด้านออนไลน์นะคะ ที่เขาอาจจะเข้ามาอาจจะมีการทักส่งข้อความมาหาคุณทางแบบสื่อโซเชียลมีเดียอาจจะมีการ add friend มา ประมาณนี้ได้นะคะ ที่แบบเขาเข้ามา สาเหตุที่เขาเข้ามา เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่วางตัวดี เป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเอง แล้วก็บุคลิกหรือว่าโปรไฟล์ของคุณอะค่อนข้างแบบดูดีในสายตาเขา มันก็เลยทำให้เขาสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแบบทักมาคุยนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานของคุณเอง หรือการประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณเอง มันค่อนข้างดึงดูดนะคะ รวมถึง เขาเรียกว่า บุคลิกหรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์หรือรวมไปถึง คือมันรวมไปถึงภาพลักษณ์ของคุณนะคะที่เขาเห็นเนาะอาจจะเป็นในสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้ตรงนี้ที่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกชอบสนใจคุณดูแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์ แบบ อยากได้ประมาณนี้นะคะก็คุณก็จะมีเข้ามานะสำหรับคนที่เลือกกองนี้แต่ถามว่าแบบ คือคุณจะได้สละโสดไหม คือยังนะคะนะ เพราะว่าคนคนนี้อ่ะอันที่หนึ่งเนาะคือคุณกับเขาอาจจะมีระยะห่างหรือว่ามันมีระยะทางเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะเลยทำให้ตัวเขาเองอาจจะรู้สึกว่า คุณน่าสนใจเขาชอบเขาสนใจเนาะแต่ว่ามันอาจจะต้องพยายามนะคะกับคุณเพราะว่าคุณในสายตาเขาว่าเป็นคนที่มีความพร้อมมากทุกอย่างแล้วคุณอะนิ่งคุณวางตัวดีมากนะคะมันก็เลยทำให้เขาอาจจะรู้สึกกังวลได้เนาะว่าถ้าเขาจีบคุณหรือว่าถ้าเขาเข้ามาหาคุณหรือทำความรู้จักคุณน่ะมันจะสำเร็จไหมนะคะตรงนี้นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณยังไม่ได้มีแฟนแต่คุณจะมีคนทักข้อความมาจีบนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะซึ่งจะไม่ได้เป็นคนใกล้ๆนะคะเป็นคนไกลๆนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะมาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้าจะมีคำแนะนำอะไรนะให้กับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คือไพ่อะมันซ้ำๆกันเกือบทุกกองเลยเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ว่าจริงๆไพ่บอกว่าถ้าคนคนนี้เข้ามาก็อยากให้คุณแบบลองเปิดโอกาสให้กับเขาดูนะคะถ้าแบบเขาเข้ามาเนาะคุณน่ะเป็นคนที่จะมีเสน่ห์มากเลยนะคะในสิ้นปีนี้นะจะค่อนข้างมีแรงดึงดูดและไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่เหมาะสมหรือว่าคู่ควรกับการที่จะมีคนรักที่ดีนะคะเพราะคุณเป็นคนที่น่ารักเนาะในบางคนน่ะคือคุณอาจจะแบบผ่านปัญหาผ่านความเจ็บปวดอะไรเยอะแยะมามากมายในชีวิตเนาะคุณก็อาจจะรู้สึกแบบอยากเยียวยาตัวเองก็ได้นะคะในสิ้นปีนี้ก็อาจจะเป็นไปได้สาเหตุหนึ่งที่คุณนิ่งเพราะคุณอาจจะยังไม่ได้อยากพร้อมเปิดใจให้ใครแต่ว่าคนนี้เขาเห็นคุณแล้วเขารู้สึกชอบรู้สึกดีแล้วก็อยากรู้จักคุณนะคะก็ถ้าเกิดคุณไม่ได้รังเกียจเขานะถ้าเกิดเขาเข้ามาอะไรเงี้ยก็พูดคุยได้นะคะอาจจะคีปไว้เป็นเพื่อนก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่ น่ารักนิสัยดีนะคะอาจจะแบบค่อยๆดูค่อยๆคุยไปก่อนก็ได้เหมือนกันเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามเนาะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะคืนนี้นอนหลับฝันดีนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย